สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากลับมาที่โจฮันเนสเบิร์กอีกรอบนึงนะคะนี่ก็มาถึงที่ Carnivore นะคะ ก็เป็นร้านอาหารเกี่ยวกับสัตว์ป่าต่างๆ ไม่ใช่เป็นเนื้อนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่กินหรอกกลัวนะแต่เขาบอกว่าเนื้อจระเข้อร่อยมากพี่ไกด์บอก ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก็จะเป็นแบบ ที่เห็นป่าๆอะไรอย่างนี้ นะคะ อันนี้คือเป็นร้านที่มีชื่อเสียงของที่นี่นะคะ Carnivore นะคะ ที่เขากำลัง พาเราเข้าไปนะคะก็คือมาจะ ประมาณว่าพอดีพี่เขาขาเจ็บก็เลยมีรถพาเข้าไปไม่ต้องเดินเข้าไป ก็โอเคอยู่ นี่พาเข้ามาข้างในเลย ก็ถึงที่โต๊ะอาหารเลยโอ้โหอากาศจะจะบอกว่าเมื่อวาน ฝนตกหนักมากที่นี่ก็เลยหนาว แต่จริงๆแล้ว ที่เนี่ยจริงๆจะต้องร้อนกว่าแคปทาวน์นะคะโจฮันเนสเบิร์ก แต่หนาวมากหนาวกว่าที่แคปทาวน์อีก เสื้อผ้าก็เอามาแบบกลางๆ หนาวแบบหนาวแบบหนาวเลยอะค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะนอนที่ซันซิตี้สองคืนที่โรงแรมที่ติดอันดับของโลกความสวยงามเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายโรงแรมให้ดูนะคะ โอเค ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้าน Carnivore ให้ดูว่ามันจะประมาณไหน นะคะ ก็ ก็จะประมาณนี้ ก็จะ ก็จะเป็นสัตว์ แปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะมากๆ แต่มีชื่อเสียงนะคะ คือมาก็จะต้องมาทานที่นี่ แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อประมาณว่า ทัวร์ที่ฉันยังไม่มาค่ะเธอฉันมาก่อน เดี๋ยวเราจะยังไง โอเค แล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนหลังนะคะ